เราไม่มีเวลาแล้ว ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมจะเคอะเขินหรืออะไรคุณมีความจำเป็นต้องออกมาทำแล้วเพราะอะไร เพราะเขาลุกเข้ามาถึงประตูห้องนอนเราแล้วฝ่ายตรงข้ามนะ เขาลุกเข้ามาใช้โซเชียลมีเดียอย่างเต็มรูปแบบมากล่อมลูกเราลูกหลานเรานอนอยู่บนบ้านเนี่ยมันส่งโซเชียลมาล้างสมองลูกเรามันลุกเข้ามาหมดแล้วและทุกคนต้องรู้ความจริงเขาไม่ได้ลุกเข้ามาเพื่อเอาชนะเราแล้วพัฒนาบ้านเราเขาจะลุกเข้ามายึดประเทศเราแล้วเอาไปถวายให้เจ้านายเขาที่อยู่ต่างประเทศ เห็นพวกผิวขาวอยู่ยุโรปโน่นเขาจะทำแบบนั้นเราดูสิเจตนาร้ายของเขา เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมไม่ว่าคุณจะยังเขินอะไรอยู่ก็ตามคุณจำเป็นต้องสู้มันตกกระไดมัน เรา ไม่มีทางหนีเราเราอยู่ในสภาพหมาจนตรอก สถานการณ์ทางการเมืองของเราตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เพราะอะไรมันถึงเลยเถิดมาถึงตอนนี้ ที่ผ่านมาคือเพราะพวกเราเฉยเพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นคือทุกคนครับพี่น้องต้องไม่เฉยต้องไม่ทนต้องไม่ยอม ลุกขึ้นมาไม่ต้องอะไรมากไม่ต้องคาดหวังแล้วแค่เราคนเดียวพูดคิดซะอย่างนี้เลย ไม่ต้องสนใจใครมากฉันนี่จะพูดเรื่องของฉัน ใครจะดูกี่คนก็แล้วแต่จะดูสองคนก็เอา ดูคนเดียวก็เอาแต่ฉันต้องพูดในมุมของฉันแล้วก็ไม่ต้องมันไม่มีคำว่าถูกผิดมันไม่ต้องไปซีเรียสว่าโอ้ยฉันไม่ได้จบมันนั้นมาไม่มีความรู้ไม่กล้าพูดที่เขาจะว่านั้นไม่เกี่ยวความเป็นคนเท่ากันคนไทยเท่ากันเราก็รักบ้านรักเมืองเท่ากันเพราะฉะนั้นพูดเลยพูดในมุมของตัวเองชาวนาก็พูดในเรื่องของผลประโยชน์ชาวนาชาวสวนก็พูดชาวสวนครูก็พูดเรื่องของครูและที่สำคัญคือพวกเราทุกคนเนี่ย ต้องให้กำลังใจกันนะคือต้องไปเชียร์นะพี่มันต้องให้กำลังใจกัน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไหนที่มันเริ่มเด่นขึ้นมานะมันก็จะโดนทัวร์โดนทัวร์ลงแบบพี่ตุ๊กว่า <laughs> ก็ทัวร์ที่ลงนะบางทีอย่าอย่าอย่าเพิ่งตกใจ เข้าไปจิ้มดูโปรไฟล์มันเลย คนบ้าอะไรหน้าเป็นแมวหน้าเป็นหมูคนบ้าอะไรทำ TikTok ขึ้นมานะมีผู้ติดตามยี่สิบสามคน มันเป็นไปได้ยังไงบางคนไม่มีผู้ติดตาม บางคนไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยเห็นได้ชัดเลยนี่คือ ไอ โอ พี่ นี่คือตัวปลอม ถ้าเราไปเตลิดถ้าเราไปสติแตกก็อันนี้นะเราก็มีค่าเท่ากับ เด็กที่ถูกผู้ใหญ่บอกว่าระวังตุ๊กแกกินตับนะ เราจะไปกลัวตุ๊กแกเหรอ
อืม
เพราะเอาเข้าจริงแล้วมันไม่มีตัวตนข้อแรกข้อสองต่อให้มีตัวตน มันไม่ใช่ธุระที่เราจะไปแอบสอบเอาภาษามาทำร้ายเราทำไมอ่ะ ไม่อ่านก็สิ้นเรื่อง ก็เลื่อนผ่านเราต้องทำใจเลยว่า สิ่งที่เราพูดไปนะใครที่เห็นด้วยเห็นดีเห็นงามเกิดประโยชน์กับเขาเขาก็จะเขาก็จะตอบรับ ถ้าคนที่เสียประโยชน์เขาก็ต้องด่าสวน ผมเลยคิดอย่างนี้เลยทุกคลิปของผมเลยพี่ ที่ผมทำออกมานะผมจะคิดตัวเองเหมือนเหมือนในหนังสงครามเวียดนาม หนังสงครามเวียดนามเนี่ยมันก็จะมีพวกนักบินนะจากอู่ตะเภาของเราจาก ตาคลีจากอุดรไปทิ้งระเบิดตอนทหารมันสู้กันใช่ไหมพี่พวกทหารในการสู้กับเวียดเวียดกงก็แบบวอเอาเอาเครื่องบินมาทิ้งระเบิดไอ้นักบินนั้นก็บินผ่านมาทิ้งระเบิดตู้มนาปาล์มไฟบึ้ม พวกเวกลอยู่ข้างล่างถูกระเบิดบาดเจ็บมันก็โกรธด่าเอ้ยเอ็งแน่จริงลงมาสู้กันตัวต่อตัวด่าทอด่าทอแต่นักบินเขาเขาไม่ได้ไปทะเลาะกับพวกข้างล่างพี่ภารกิจเขาคือมาทิ้งระเบิดแล้วกลับ มันไม่มีนักบินคนไหนจอดเครื่องบินเฮ้ยมึงด่ากูกูลงไปสู้ใช่ไหมล่ะเราต้องคิดอย่างนี้ผมเนี่ยคิดว่าผมสร้าง คลิปสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อทิ้งระเบิดทำลายฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้นผมก็ต้องทำลายทางยุทธศาสตร์ยิ่งระเบิดผมดีมันก็แปลว่าแตกปุ้มแล้วสร้างผลทำลายล้างสูง การทำลายล้างของผมคืออะไรผมยิ่งปลุกสิบสี่ล้านให้ตื่นได้มากเท่าไหร่นั่นคือระเบิดผมแรงพี่ ส่วนไอ้พวก
ด้อมส้ม
มันได้รับอันตรายจากผมมันก็ต้องด่าผมอยู่แล้ว แล้วมันเป็นธุระอะไรที่ผมจะจอดเครื่องบินลงไปต่อยกับมันเหรอไม่ใช่สิมึงมาด่ากูเนี่ยก็แปลว่าระเบิดกูได้ผลกูยิ่งขยันเที่ยวมาทิ้งระเบิดใส่อีก ยิ่งไปพัฒนาระเบิดให้มันแรงกว่าเก่า ต้องคิดอย่างนี้เลย พอตอนที่ผมพูดเรื่อง ไอ ซี ซี อ่ะ ครั้งแรกในชีวิตอยู่ดีๆทำปั๊บมีคนมาดูเป็นล้าน ยอดผู้ติดตามจากพันกว่าคนนะปรี๊ดขึ้นไปแสนกว่าพี่ หลังจากนั้นด้วยความไม่รู้ไอ้หน่วยนี่เราก็พูดไปเรื่อยๆผลสุดท้ายถูกปิดช่องปิว hurt เศร้าเสียใจ พอทำขึ้นมาใหม่ไต่ขึ้นมาใหม่ถูกปิวอีกพี่ ตอนหลังมาเนี่ยผมทำใจได้ละผมเรียนรู้แล้ว ว่าตัวเลขเอ่ยยอดวิวยอดไลค์ยอดอะไรมันลวงตาพี่ แต่ perception เนี่ยคือของจริง คือไม่ว่ายังไงก็ตาม เขาได้รับรู้แล้ว เมล็ดพันธุ์ของความคิดเราถูกหยอดลงไปแล้วคนเห็นเป็นแสนคนต่อให้ตัวเลขแสนนั้นถูกทำลายไปแต่มีคนรับรู้ว่ามีคนพูดอย่างนี้จริงๆมีคนคิดเรื่องนี้จริงๆมีคนเริ่มตั้งคำถามว่า ใครจ้างเองมาใครจ้างพวกเองมาทำลายหนึ่งหนึ่งสองอ้าว ข้าไม่เชื่อแล้วหรอว่าพวกพวกเองมีปัญหากับสถาบันข้าไม่เชื่อหรอกว่าพวกเองจะไปทำอะไรกรมสมเด็จพระเทพจะไปทำอะไรพวกเองไม่มีข้าคำถามที่จะหยอดเมล็ดใส่หัวใจคนไทยทุกคนคือใครจ้างพวกมันมาทำร้ายท่านครับ ผมหยอดเมล็ดพันธุ์เลย คนดีๆขนาดนี้ เจ้าฟ้าเจ้าหญิงที่ดีขนาดนี้น่ะมันหัวใจมันต้องทำด้วยอะไรว่าถึงเกลียดท่านได้ลงอ่ะ นี่ perception มันเกิดไปแล้วพี่ ตัวเลขไม่มีความหมายเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเลยครับใครก็ตามหน้าใหม่ที่อยากมาทำครับอย่าไปคิดมากเรื่องตัวเลข เราได้ทำไปแล้วมีคนรับรู้มันก็จะแผ่ไปเองงอกงามขึ้นไปแล้วก็ ป่าเนี่ยทั้งป่าทั้งภูเขาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากต้นไม้ใหญ่อย่างเดียวมันมีไม้กลางไม้เล็กมีหญ้ามีอะไรต่างๆรวมกันมันถึงจะกลายเป็นภูเขาเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นทุกคนมีคุณค่าทุกคนมีความหมายหมด แล้วพวกเราต้องบอกกันแล้วกันนะว่า เมื่อเจอใครก็ตามเจอพรรคพวกเรานะต้องให้กำลังใจกันต้องเชียร์กันเหมือนผมเนี่ยผมเจอคนใหม่ผมจะเข้าไปคอมเมนต์เลยนะ ผมจะเข้าไป repost ให้เลยมีคนดูสามคนผมก็เป็นคนที่สี่แล้วไป repost ให้ด้วย มันต้องปลุกปลอบกันพี่ปลุกปลอบแล้วจะสร้างขึ้นสร้างขึ้น เพราะว่าอะไรพี่ตุ๊ ถ้ามีแต่คนเก่งๆตัวเด็ดอย่างพี่ตุ๊สู้อย่างเงี้ยมีคนอื่นสู้อย่างเงี้ย ถ้ามีแค่พวกเราไม่กี่คนน่ะเขาแค่เด็ดเราแล้วก็จบ เขาก็ไปต่อได้เขาแค่เด็ดเราพี่ แต่ถ้าเราทำให้ทุกคนตื่นขึ้นมาเนี่ยมึงจะตามเด็ดพวกกูยังไงเอาแม่ ตามผมเสร็จเดี๋ยว คนอื่นก็ขึ้นมาอีกเอาสิ
นี่คอมเมนต์น้องฟ้าครามว่าผมจะไม่เฉยผมจะไม่ทนผมจะไม่ยอมครับ
เยี่ยมเนาะเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมมากฟ้าคราม
นี่คือการย้อนกลับนะ พี่ตูนี่คือการย้อนกลับที่อย่าลืมนะอนาคตใหม่เคยใช้แผนนี้แต่เขาเรียกร้องให้พวกเซเลบพวกดารานักร้องลุกมาคอเอา เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เกิดกระแสคอเอาครับพี่ตู และตอนนี้พวกเรากำลังจะรณรงค์คือให้คนไทยธรรมดาลุกมาคอเอา รณรงค์เลยด้วยคำว่าไม่ทนไม่เฉยไม่ยอม ลุกขึ้นคอเอาเลยเอาเรื่องง่ายๆเลยเนี่ยเอาเรื่องที่เห็นจะๆเลยเนี่ยคือ ลุกขึ้นมาคนหนึ่งว่ากูรักประเทศ บอกเลยฉันรักประเทศ ไม่รู้เหตุผลอะไรเลยคิดเราง่ายๆว่าฉันรักเจ้าหญิงองค์นี้มาก ไม่ยอมเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องอื่นไม่รู้ฉันไม่ได้เรียนหนังสือฉันไม่ไม่มีปัญญาหรอกไปเถียงเรื่องการเมืองระดับโลกเรื่องสหรัฐเรื่องจีนเรื่อง ซี ไอ เอ เรื่องอะไรฉันไม่รู้แต่ฉันรู้แค่ว่าฉันรักเจ้าหญิงองค์นี้และไม่ยอมให้ใครมา มาแต่ต้องมาเหยียบย่ำยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้มันมีโซเชียลมีเดีย มันมีเครื่องมือที่คนธรรมดาอย่างเราจะไม่ใช่แค่เสียงนกเสียงกาไม่ใช่แค่เสียงนกเสียงหนู คำพูดคำจาความคิดของพวกเรามีผลต่อคนอื่นๆมีผลต่อกันและกันและมีผลต่อระดับประเทศ มีผลต่อ โครงสร้างของประเทศได้เพราะฉะนั้นทุกคนมีความหมาย โลกมันยุคใหม่แล้วเทคโนโลยีมันเจริญแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องพึ่งพาการเมืองในระบบตัวแทน เราต้องมีคนที่เหนือกว่าเราต้องมีคนที่รวยกว่าเราต้องมีคนมีอำนาจกว่าเราต้องตระกูลใหญ่บ้านใหญ่ เราต้องอยู่ในระบบอุปถัมภ์ ส่งคนพวกนี้ไปเป็นตัวแทนเขาถึงมีคำว่าไปเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องประชาชนเห็นไหมพวกนักการเมืองสสหาเสียงน่ะขอเข้าไปทำงานให้รับใช้ขอไปเป็นปากเป็นเสียง แต่ตอนนี้มันหมดไปแล้วครับ เราเนี่ยเราเป็นปากเป็นเสียงให้เราเองเราพูดเองได้โดยไม่ต้องไปง้อระบบมันด้วยซ้ำไม่ต้องเข้าสภาเลยพวกเราเนี่ยพูดได้เลยเรามีโทรศัพท์อยู่ในมือทุกคน เรามีแอปพลิเคชันมีหลากหลายช่องทาง เพราะฉะนั้น ทุกคนพูดออกมาเลยพูดความคิดตัวเองพูดความเห็นตัวเองช่วยกันปลุกกัน พวกเราทุกคนเราไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมาเป็นปากเป็นเสียงให้เราแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปง้องอมืองอเท้ารอคนมีอำนาจวาสนาจะไปพูดแทนเรารักษาผลประโยชน์ให้เราในสภา เราเนี่ยรักษาผลประโยชน์ให้ตัวเองเราเนี่ยเราพูดของเราเอง รวมทั้ง สถาบันเบื้องสูงอย่างสมเด็จพระเทพอย่างเงี้ยเราจะรอให้ใครเราจะต้องรอมืองอเท้าให้พวกสสในสภาไปปกป้องพระเทพเหรอ คนที่เรารักอยู่นี่มาข่มเหงน้ำใจเราเนี่ยเราปกป้องเองเลย เราลุกขึ้นสู้ปกป้องเองได้เลยปกป้องพระองค์ท่านได้ด้วยตัวพวกเราเองเรามีสื่อทุกคนเป็นสื่ออยู่ในมือไม่ต้องขอสำนักข่าวไหนทั้งนั้นเราพูดเอง และพวกเราเนี่ยช่วยกันได้ด้วยการเชียร์กันและกัน กดไลค์กดแชร์ให้กันและกันเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันกดติดตามกัน งอกเงยขึ้นเรื่อยๆของผมเนี่ยผมจะมี เอฟ ซี เจ้าประจำเขาจะรู้เลย มันแบบพวกแบบ คู่อาฆาตจองเวรกันนะ คือไอ้ตัวนี้มันมาเนี่ยรู้แล้วมันต้องเล่นงานเราหนักเลยแหละมันก็จะเข้ามาด่าเข้ามาอะไรมันก็จะมีเจ้าประจำเขาเข้ามาเขามาเถียงให้นะพี่ แค่มาเถียงให้แค่เราเห็นประโยคเดียวเนี่ยมึงด่ากูร้อยประโยคกูเห็นอันนึงเนี่ยใจคนมันชื้นนะพี่ ใจคนมันชื้นมันเรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันสิ่งที่กูทำมันไม่ได้ไร้ค่านี่หว่า คนที่เห็นดีด้วยคนที่เขาชื่นชมมันมีอยู่ กลายเป็นคลายล็อกเลยนะพี่ไอ้ที่มันด่าไปสลายไปเองนะพี่ขอแนะนำทุกคนนะครับถ้าอยากจะโต้ตอบนะให้โต้ตอบสไตล์แบบยายขิน ยายขินเนี่ยแกไม่ได้เถียงกับเขาไม่ได้ด่าเขานะคือแกก็เอาไอ้ที่มันคอมเมนต์ด่าแกมาอธิบายเลย อธิบายไปเนี่ยเอาสู้ด้วยเหตุด้วยผลแบบนั้นเนี่ยคือเอาชนะได้นี่คือการเอาชนะทางความคิด เอาชนะทางเหตุผลจริงแต่ว่าอย่าไปพิมพ์ด่าสุดท้ายแล้วมันล้ามันทำลายแรงบันดาลใจตัวเอง อย่าเอามาเป็นอารมณ์เด็ดขาดคิดซะว่าตัวเองเป็นนักบิน เอฟ สิบหก บินไปฟึบทิ้งระเบิดแล้วกลับ ไอ้พวกข้างล่างมันโดนระเบิดมันด่าอยู่แล้วเพราะเราไปทิ้งระเบิดใส่มัน